ฮัลโหลทุกคน สวัสดีค่ะ สวัสดีกันตอนเช้าๆ นะทุกคน วันนี้เบลตื่นเช้าเพราะว่าเป็นวันหยุดเนาะ เราก็จะมาเก็บแตงกวาเพื่อที่จะไปใช้ในร้านของเราเนาะ เบลไม่ได้ซื้อผักนะทุกคน เพราะว่าเบลก็ปลูกเนาะ กะหล่ำที่พี่เตยปลูกให้ก็ยังมีแบบเหลือให้เก็บเล็กๆ น้อยๆ ไม่ได้เยอะมาก แต่มันไม่ได้หัวใหญ่ไงทุกคน มันหัวเล็กๆ ไอ้พวกที่โตช้าๆ กว่าเพื่อน เพราะว่าตอนนั้นอ่ะมันอยู่ใต้ต้นข้าวโพดใช่ไหม มันไม่โดนแดดมันก็จะไม่โต พอเอาข้าวโพดออกเขาก็เริ่มโตเริ่มอะไรก็ได้เก็บขายด้วยนะคะ ก็ทอดลูกชิ้นไปด้วย แล้วก็มีผักแถมให้ลูกค้าไปด้วยเนาะ กะหล่ำก็เริ่มแบบหมดไปแล้ว เบลก็ปลูกแตงกวาไว้นะคะ วันนี้ก็เห็นเขาออกลูก เมื่อวานเนี้ยคุณครูของน้องอดินมาที่เบลเล่าให้ฟังหน่อยทุกคน คุณครูก็มาซื้อลูกชิ้นอะไรอย่างเงี้ย เบลก็บอกให้คุณครูเก็บผักหรือว่าผลไม้ในบ้านกินได้เลยนะคะคุณครู คุณครูก็สนใจแตงกวามากๆ ก็เลยซื้อลูกชิ้นด้วย แล้วก็ไปเก็บแตงกวาของเบลอะที่เบลปลูกไว้เก็บไปกินเนาะทุกคน ก็เก็บได้ประมาณ 4-5 ลูกเลย เบลคิดว่าในเนี้ยมันน่าจะมีเยอะแน่ๆ เลย เพราะว่าเบลทำแบบไม้มันไม่ได้แบบว่าเป็นแบบว่าไขว้กันไงทุกคน ทำแค่ตรงกลางอย่างเดียว คิดว่าแบบเนี้ยมันน่าจะเก็บง่ายเนาะ แต่ที่ไหนได้ทุกคน ใบมันเยอะมาก มันเลี้ยงใบแบบสุดยอดมากทุกคน เราไม่ได้ตัดใบตั้งแต่เขาเล็กๆ ไง เบลไม่ได้มีเวลาทำเนาะ ก็คือปลูกทิ้งไว้อย่างเดียวนะคะ เพราะว่าเราก็ไปนู่นมานี่ไป โอ้ ไปหลายอย่าง แล้วคราวเนี้ยมาทำร้านทำอะไรเนาะทุกคน มันก็บ่ได้แวะมาเลย ไม่ได้แวะมาดูแล นอกจากใส่ปุ๋ยแล้วก็เอาหญ้าเอาอะไรออกให้เขา พวกใบพวกอะไรอย่างเงี้ย เบลก็ไม่ค่อยได้นี่เท่าไหร่แล้วทุกคน พอเขามันมีหลายต้นอะ แล้วแบบมันเป็นเครือออกมาเยอะๆ อะทุกคน มันกัดแน่นกันมาก แล้วแบบว่าไม่มีพื้นที่ในการหายใจเลย ใบมันนี่แบบว่าเยอะมากๆ หาลูกแตงกวาเนี่ยแทบไม่เจอเลยทุกคน เบลเก็บได้ ตอนแรกเบลคุยกับพี่ FC นะว่าแบบ โอ้ เบลมีแตงกวานะ เบลจะส่งไปให้อย่างนั้นอย่างนี้ แต่ว่าพอมาเก็บจริงๆ ได้แค่ 10 ผลเองทุกคน แตงกวาน่ะไม่เยอะเนาะ เบลอะไม่รู้จักจริงๆ นะทุกคนว่าแตงกวากับแตงล้านน่ะมันไม่เหมือนกันเนาะ บ้านเบลอะเขาเรียกแตงเล็กแตงใหญ่นะ <laughs> เบลไม่ได้เรียกแบบว่าแตงกวา ถ้าเป็นแตงกวาเบลก็เรียกแต่แตงกวาอย่างเดียว เบลไม่รู้ว่าไอ้แตงใหญ่ๆ นะเขาเรียกแตงล้าน ไอ้เล็กๆ นะเขาเรียกแตงกวาเนาะ เบลไม่ทราบจริงๆ นะคะ ก็เห็นทุกคนมา บอกว่ามันเรียกว่าแตงล้านกับแตงกวาเนี่ย โอเค เบลจะจำไว้นะคะว่ามันเรียกกันคนละแบบเนาะ แตงเล็กๆอะ แตงกวาเบลอะมันมี แล้วก็เบลก็ปลูกผสมกันกับแตงล้านด้วยนะคะ ก็เลยปลูกผสมกันเนาะ วันนี้เราก็เก็บผักเก็บอะไรเรียบร้อย เบลก็ออกไปซื้อของข้างนอก แล้วก็ไปส่งของให้พี่ FC ด้วยนะคะ แล้วก็แวะเข้าไปร้าน DIY ไปซื้อกระดิ่งมาทุกคนขา นี่ไงกระดิ่ง เบลจะเอาอันใหญ่ๆ มันไม่มีนะ มันมีแค่อันเดียว อันเล็กก็เลยได้แบบนี้มาทุกคนค่ะ มาทดสอบเสียงกันหน่อยว่าเสียงเขาดีหรือเปล่านะคะ มันสิได้ยินบ่น้อ คันยืนอยู่หลังบ้านเนี่ยเนาะ <laughs> เปิดร้านวันนี้เบลก็เปิดร้านตั้งแต่ตอนเที่ยงเลยนะคะทุกคนค่ะ แต่ว่าลูกค้าก็เริ่มเหงาๆ เนาะ เบลขับรถไปบ้านพี่เตย พี่เตยก็บอกว่าวันนี้ก็เหงาเหมือนกันเนาะ ไม่น่าเชื่อว่าวันอาทิตย์จะเหงาๆ ไม่รู้เด็กๆ เขาไปเที่ยวที่ไหนกันนะคะ แบบเหงาๆ เบลก็แบบอยู่ในบ้าน แล้วก็หน้าร้านไม่มี เบลก็เอาน้ำมารดน้ำต้นไม้ แล้วก็เบลก็จะเอาซิงค์ล้างจานมาไว้ตรงข้างๆ ร้านด้วยนะคะ เบลจะทำหลังคาเขาให้เขาเพิ่ม เวลาที่แบบว่าเราล้างจงล้างจานอะไรอย่างเงี้ย ตอนกลางคืนเราเก็บร้าน มันก็จะมีไฟอยู่ข้างบนด้วย เบลก็จะเอาหลังคาไพหญ้านะคะ ทุกคนคะ มาต่อเพิ่มเติมนะคะ เบลจะไปซื้อหลังคาไพหญ้ามาต่อเพิ่มเติม ก็ต้องขอบคุณพี่ๆ FC มากๆ เลยนะคะ ที่สนับสนุนงบประมาณมานะคะ เพื่อที่จะต่อเติมเพิ่มเติมนะคะ ขอบคุณมากๆ เลยนะคะ อันนี้เบลก็จะลงมือทำเองนะทุกคน เป็นหลังคาไพหญ้าเฉยๆ เนาะ แต่ว่าไม่ได้ต่อออกมาเยอะ ต่อมาเฉพาะแบบว่าไม่ให้ฝนมันสาดเข้าไปข้างในด้วย แล้วก็เป็นร่มเงาตรงที่ว่าเราล้างจานด้วย เบลจะเอาต่อท่อน้ำมาตรงนี้เลยนะคะ ล้างจงล้างจานล้างของอะไรของเราก็จะอยู่ตรงนี้เลยนะคะ เบลก็มีซิงค์ล้างจานสองอันเนาะ กับที่พี่ๆ FC ส่งมาให้ด้วยนะคะ เบลก็จะเอามาวางไว้ตรงนี้แหละทุกคน เราจะได้เก็บกวาดร้านของเราให้สะอาดสวยงามนะคะ แล้วก็มันก็จะได้ไม่ดูสกปรกด้วยเนาะทุกคน ก็ไม่ต้องขนย้ายไปๆ มาๆ เนาะ แขนงกะหล่ำเยอะมากๆ เลยทุกคนค่ะ เบลไม่ได้เก็บไปขายแล้วก็ไม่ได้เก็บไปกินเลย แล้วเขาโตมาก เบลเห็นแล้วแบบว่าน่าจะเอาไปผัดกะหล่ำปลีผัดน้ำปลาเนี่ยคือจะอร่อยมาก เบลชอบชอบนะทุกคน เอาไปผัดน้ำปลา ต้นบรอกโคลีต้นนี้เขาไม่เกิดนะทุกคน แมงเจาะเขาตรงกลางอะ แล้วดอกเขาไม่ขึ้นเลย ต้นอื่นนะขึ้น แต่ว่าต้นนี้ไม่ขึ้นเลย เบลก็เลยตัดทิ้งไปเลยค่ะ วันนี้ตัวช่วยในการรดน้ำต้นไม้ก็จะเป็นสปริงเกอร์นะทุกคนนะ ใช้สปริงเกอร์ในการรดน้ำต้นไม้ช่วยเนาะ เราก็มาเก็บกวาดสวนของเรานี่แหละ ผักชงผักชีก็โตกินไม่ทันนะ มันเยอะมาก เบลก็เลยเอาออก แล้วก็จะตากดินไว้ เดี๋ยวจะเอาแตงกวามาปลูกเพิ่ม ปลูกไปเลยค่ะ ปลูกแตงกวา ปลูกแตงกวานี่แหละทุกคน รู้สึกว่า ดูแลง่าย แล้วก็ไม่เอาใจยาก ไม่ต้องการร่มอะไรมากมาย แล้วก็ต้องการแค่น้ำแล้วก็แสงแดด แล้วก็ใส่ปุ๋ยพรวนดิน ดาหญ้าอะไรให้เขาอย่างเงี้ย อยากจะให้เขาผลดกแล้วก็ใส่แบบว่าปุ๋ยที่มันเป็นแบบว่าฮอร์โมนนมสดอะไรอย่างเงี้ยเพิ่มเติมนะคะ ปีนี้รอบนี้ไม่ใช่ปีนี้รอบนี้เบลไม่ได้ใส่ฮอร์โมนนมสดเบลใส่แค่นมกับนมโรงเรียนของน้องอนาแล้วก็น้ำซาวข้าวเฉยๆนะทุกคน มันก็เลยไม่หวานนะเบลว่านะเอาแล้วแต่นะเบลไม่รู้เหมือนกันแต่เบลลองไม่ใส่ฮอร์โมนนมสดนะทุกคนแต่รู้สึกว่ามันไม่ค่อยอร่อยเท่าไหร่หรือมันไม่ใช่ฤดูของเขาไม่แน่ใจเหมือนกันนะแต่เบลลองแล้ว แต่ว่าเบลว่าใส่ฮอร์โมนนมสดดีกว่านะเพราะว่ามันทำให้แตงกวาของเราหวานนะรอบหน้าเบลปลูกเบลมีอีก2แปลงตรงข้างๆห้องนอนเบลแปลงหนึ่งแล้วก็ตรงนี้นะอีกแปลงหนึ่งเบลก็จะปลูกแตงกวาทั้งหมดเลยทุกคนเป็นพันธุ์หอมใบเตยรู้สึกว่ามันหอมแล้วก็มันก็กรุบกรอบอร่อยกว่าแตงร้านนะคะเบลก็จะปลูกอันนั้นแหละกินกับลูกชิ้นก็อร่อยด้วยนะคะก็จะซื้ออันนั้นแหละมาปลูกใหม่ทุกคนก็จะปลูกอันนี้แหละดีที่สุดแล้วก็จะปลูกฟักทองตรงที่เดิมด้วยอันอื่นก็ค่อยปลูกหน้าหนาวแล้วกันหน้าร้อนกับหน้าฝนเนี่ยเบลว่าแบบนี้ดีที่สุดนะคะมันก็สิได้ใช้ในร้านของเราด้วยถ้ามันเยอะมากๆก็แบ่งขายด้วยก็ดีเหมือนกันนะคะบ่เอาใจยากพร้อมแตงกวาเนี่ยดีอยู่นะทุกคนเบลก็จะเอากระหล่ำมาปอกเปลือกออกนะคะอันไหนที่มันแก่เราก็ไม่เอาเนาะเราก็จะเอาแต่แบบว่าหัวเล็กๆอ่อนๆเอาไปผัดกับน้ำปลาอุ้ยใส่น้ำตาลสักหน่อยใส่ผงชูรสนิดนึงเบ้ากินกับข้าวสวยเลิศมากเลยนะทุกคนค่ะเบลเฮ็ดเนี่ยอาหารแบบนี้นะได้อยู่นะคะถ้าเป็นเกี่ยวกับน้ำปลานะรสเค็มนะเราก็ชนะเลิศนะคนอื่นกินกับเราไม่ได้นะ <laughs> ถ้าคนอื่นกินกับเราได้ก็ต้องมาผัดให้เบลกินแล้วแหละเพราะว่าเบลกินเค็มนะคะกินเค็มแต่ว่าไม่ได้เค็มขนาดนั้นหรอกก็อยู่ที่ว่าแล้วแต่วันว่ามือหนักมือเบาเนาะเราก็พยายามตวงแล้วนะทุกคนพยายามใช้ช้อนตวงแต่ว่าพอรู้สึกว่าไปชิมแล้วมันแบบ มันต้องอีกสักหน่อยอะไร <laughs> แล้วก็เติมเข้าไปพอเติมเข้าไปเท่านั้นแหละโอ้ my god มันก็เติมเยอะเกินเนาะมันก็เลยเค็มไปเลยจ้ะก็กินนะเอาใส่ข้าวเยอะๆแล้วกันเนาะตัดเรียบร้อยแล้วก็มาล้างน้ำสะอาดทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะคะแบบถ้าเป็นบ้านเบลอ่ะเป็นผักที่เบลปลูกเองนะทุกคนไม่ต้องไปแช่น้ำยงน้ำยาให้มันยุ่งยากเพราะว่าในผักที่เบลตัดอยู่หนอนเยอะมากทุกคนเขาก็มากินแบบว่าผักของเราเนาะมันก็ยังมีอยู่เขาข้างในน่ะหนอนหลายตัวมากเลยทุกคนวันนี้เบลก็เปิดร้านลูกค้าไม่ค่อยมีสักเท่าไหร่เนาะประเดิมของทอดชุดแรกก็เป็นหลานชายนี่แหละ <laughs> กับลูกชาย <laughs> พากันมานั่งหน้าเคาน์เตอร์เขาชอบใจมากเลยนะทุกคนแบบมานั่งหน้าเคาน์เตอร์แล้วก็แบบว่าพี่เบลหนูชอบนั่งตรงนี้มากเลยแล้วก็นั่งรออาหารวันนี้เบลก็จะทอดเฟรนช์ฟรายให้เด็กๆชีสบอลแล้วก็ นักเก็ตด้วยนะคะ เด็กๆ เขาชอบกินมากๆ เลย ลูกชงลูกชิ้นของเรายังไม่ได้ทอดเลย สิได้ขายบ่น้อมื้อนี้เนาะ สิมีลูกค้าบ่น้อ โอ้ย สาธุเด้อ ลูกค้าจงมา ลูกค้าจงมา ลูกค้าอยู่ไหน ไปไสกันเบิด มากินลูกชิ้นเดี๋ยวนี้ <laughs> ใครมันจะกินลูกชิ้นได้ทุกวัน ถ้าไม่ใช่เบลนะ <laughs> น้องอนานอนหลับนะคะ ยังไม่ตื่นเลย พี่อดินกับพี่ตังเขาตื่นแล้วเนาะทุกคน เขาตื่นมาพร้อมกัน แล้วก็หลานชายเบลเวลาวันหยุดก็จะมาเล่นกับน้องอยู่อย่างนี้แหละทุกคน เพราะว่าไม่ได้ไปเล่นที่อื่นเนาะ แล้วก็จะมาเล่นกับอดินอยู่ที่บ้าน พี่อดินก็จะมีเพื่อนเล่นก็คือพี่ตังนั่นแหละทุกคน เล่นนำกัน <laughs> โตมาด้วยกันเหมือนเบลกับพี่เตยเลย เล่นนำกัน โตมานำกันอะไรอย่างเงี้ย มันก็น่ารักดีเหมือนกันนะทุกคน ทำกับข้าวให้ลูกให้หลานเสร็จเรียบร้อยนะคะ เบลก็จะมาทำกับข้าวของตัวเองเนาะ ใส่กระเทียมเยอะๆ หน่อยทุกคน เทเข้าไปแบบนี้ อุ้ย ดูสีกะหล่ำสิ ถ้ามันมีเยอะเบลจะแบ่งขายอยู่นะทุกคน มันมีแค่นี้แหละ หมดต้นแล้ว เพราะว่ากะหล่ำที่เบลปลูกไว้มันก็ไม่ได้มีแขนงแบบสวยๆ แบบนี้หลายต้นนะ บางต้นมันก็แบบบานๆ ยังไงไม่รู้ มันก็ไม่ค่อยสวยสักเท่าไหร่เนาะ แต่ว่าอันเนี้ยเบลไม่ได้ดูเลย พอมาดูอีกทีมันก็เป็นแบบนี้แล้ว มันก็สวยงามนะคะ ผัดเวลา ถ้ากะหล่ำปลีทอดน้ำปลา เบลรู้สึกว่าถ้าเราเอากะหล่ำไปแบบว่าให้มันแบบว่าเกรียมๆ หน่อยอ่ะ มันจะได้ texture ในการกินมากเลยค่ะ แล้วก็มันก็จะแบบว่ามันสิหอมเป็นพิเศษนะ เบลจะใส่น้ำตาลมะพร้าว แล้วก็ผงชูรส แล้วก็น้ำปลา มันสิได้เข้ากันหอมมาก แล้วก็เทน้ำตามนิดหนึ่งนะ อันนี้เป็นที่เบลทำตั้งแต่เบลอยู่นู่นเลย เบลรู้สึกว่าเป็นอะไรที่แบบว่าผัดออกมาแล้วนะ กลิ่นหอมไปทั้งตึกมากเลย รู้สึกว่าวันไหนที่แบบว่าอารมณ์ไม่ดีแล้วแบบว่าโมโหนะ ผู้ใดผิดใจกับเบลนี่ เบลก็จะผัดน้ำปลากะปิให้มันฮูดังเพิงไปเลยค่ะ บอกเลยนะ <laughs> เมนูนี้เป็นอะไรที่แบบว่าสะใจมากสำหรับเบลนะ เบลมีความแบบเกลียดๆ อยู่ในใจ แต่ว่าเบลทำอะไรใครไม่ได้ เบลก็ทำกับข้าวนี่แหละเพชฌฆาตไปเลยค่ะ <laughs> ทำไปทำมาไหม้ทุกคนค่ะ <laughs> คาแต่เว้าหลายไหม้เลย เห็นบ่ อ้าย รับไม่ได้ แต่ว่าก็ใส่น้ำเข้าไปนี่แหละ สีสันสดใสสวยงาม แล้วก็จะอร่อยมากๆ เดี๋ยวเบลจะแบ่งไปให้พี่เตยชิมด้วยว่ามันจะอร่อยไหม <laughs> พี่เบลก็แบบว่าทั้งชิมทั้งกลัวนะทุกคน เพราะเวลาทำอะไรนอกจากน้ำยาขนมจีนน่ะ อันนั้นก็โอเค แบบว่ากินได้ แต่อย่างอื่นน่ะ โอ้ย บอดบ่กล้าชิม เยอะๆ เยิงๆ ไม่กล้ากินนะทุกคน พี่เตยอะ ชิมคำนึงก็แบบว่า เออ มันโอเคอยู่อะไรเงี้ย <laughs> ไม่กล้ากินกับข้าวที่เบลทำ <laughs> เบลถอนหญ้ายังไม่หมดเลยทุกคน มีแต่กองหญ้าเต็มไปหมดเลย เบลก็ถอนไว้ ถอนไว้เนาะ แล้วก็รีบวิ่งไปทำอย่างนู้นอย่างนี้ ทำคนเดียวมันก็เป็นอย่างนี้แหละทุกคน เพราะว่าเราไม่ได้จ้างใครเนาะ เบลก็ไม่ได้จ้างใครเลย แล้วก็ ทำเองทั้งหมด ถ้าจ้างนะมันไม่ละเอียดเหมือนเราหรอกทุกคน เพราะว่าเขาก็ทำแบบว่าแลกเงินไปอย่างนั้นนะ แต่ว่าเรื่องถอนหญ้าน่ะเบลก็จะทำเองไปเรื่อยๆทุกๆวันนะคะ เดี๋ยวมันก็หมดนั่นแหละ แต่ว่าถ้ามันหมดไปเดี๋ยวมันก็ขึ้นมาใหม่เหมือนเดิม เพราะว่าเราก็อยู่กับดินเนาะทุกคน ยังไงมันก็ต้องมีหญ้าอยู่แล้ว ถ้ามันไม่มีนะสิแปลกนะคะ นั่นแหละเบลก็เลยจะถอนไปเรื่อยๆ ทำไปเรื่อยๆ เก็บกวาดไปเรื่อยๆนะคะ มันค่อยจะสะอาดสะอ้าน พอมันสะอาดไม่มีหญ้ามันก็น่าอยู่ แล้วยิ่งหน้าฝนนะทุกคน ย่านแบบว่ามาตัวยาวๆ มาแบบอยู่ในบ้านเราอยู่ในทุ่งหญ้าอย่างเงี้ย มันก็กลัวเหมือนกันเนาะ เบลก็เลยว่าจะเก็บกวาดหญ้าอะไรอย่างเงี้ยให้มันเรียบร้อย เบลไปเห็นอันนึงอยู่ในแอปดำนะทุกคน อยู่ในบ้านดำ อยู่ในตอตอนั่นแหละ มันจะเป็นแบบว่าที่โรยหญ้าแล้วแบบว่าไม่แบบภายใน 10 วันน่ะหญ้ามันก็จะตายไปเอง มันก็จะตุยไป แล้วแบบว่ามันก็อาจจะแห้งไปเป็นสีเนี่ย เบลก็เลยลองสั่งมาอยู่ ยังมาไม่ถึงนะทุกคน เบลว่าจะเอามาโรยข้างๆตามริมรั้วข้างหลังน่ะ เผื่อว่าหญ้ามันจะไม่ขึ้นเยอะเนาะทุกคน พอมันขึ้นเยอะๆเราก็เก็บกวาดไม่ทันนะ <laughs> มันก็เลยต้องได้สั่งมาทุกคน ลองดูว่าจะอันนี้ไหมนะคะ บ้านเบลอ่ะมีเพื่อนบ้านที่มีลูกเล็กเหมือนกันเนาะ ก็ลูกชายเพื่อนเบลที่มากินส้มตำด้วยกันนั่นแหละ ก็พูดกันเรื่องยาฆ่าหญ้านี่แหละทุกคน แล้วก็แบบว่าเราก็แบบยาฆ่าหญ้าที่มันปลอดภัยเบลก็ไม่รู้ว่ามันอันไหนเนาะทุกคน แต่เบลไม่กล้าเอามาฉีดเลย เพราะว่าบ้านเบลก็มีลูกเล็ก แล้วก็บ้านข้างๆเขาก็มีลูกเล็กเหมือนกัน ก็เลยไม่กล้าเอามาฉีด แบบเกรงใจกลัวกลิ่นกลัวอะไร เดี๋ยวแบบเด็กท้องเสียนู่นนี่นั่นเนาะ ก็เลยบ่กล้ามาเฮ็ด ก็ค่อยๆถอนเอาแหละทุกคน ถ้าเป็นยาฆ่าหญ้าเบลก็กลัว ไม่รู้ว่ามันจะดีไหม ไอ้ที่สั่งมามันเป็นผงโรยเฉยๆ ไม่รู้ว่ามัน แต่เขาบอกว่ามันปลอดภัยต่อสัตว์ต่อคนนะ มันไม่มีผลอะไรต่อสัตว์ต่อคน ก็เลยลองสั่งมานะคะ นั่งทานข้าวอยู่กับน้องอันนา น้องอันนาก็กินข้าวไม่เก่งทุกคน โอ้ยออดอ้อน อากาศมันร้อนเนาะ <laughs> ก็เลยปิดร้านตอนทุ่มหนึ่งแหละทุกคน ฝนลงเม็ด เบลก็เอาชั้นที่พี่ FC สั่งมาให้ แล้วก็เบลก็เอามาต่อกันแบบนี้นะคะ คือมันเป็นชั้นสี่ชั้นเลยทุกคน ความจริงมันก็ต้องต่อด้านบนเนาะ ให้มันแบบว่าตั้งของตั้งอะไรได้ แต่ว่าเบลปรับใหม่ให้มันแบบว่า balance กับร้านของเรา แล้วก็ให้มันแบบว่าตั้งขนมขนมได้ แล้วเบลก็จะมีเคาน์เตอร์ข้างหน้าให้ลูกค้านั่ง แต่ว่าก็จะมีขนมโชว์อยู่ข้างหน้าแบบนี้ แต่มันก็สามารถหยิบได้ แต่เราก็จัดไว้ก่อน ลองดูว่าพรุ่งนี้เบลเปิดประตูออกไปเนี่ย ไปหยิบไปจับอะไรดูมันจะเป็นยังไงเนาะทุกคน น้องอนาเขาก็ชื่นชอบในการระบายสีมากๆเลย พี่เอ้ย มาดูเด้อ อนานาระบายสีดี ดี เขาระบายสีเป็นเป็นทุกคน ไม่รู้ไปทำมาจากไหน สงสัยฝึกมาจากโรงเรียนมั้ง เขาระบายสีสลับสีด้วยนะ เขาระบาย เขาชอบใจมากเลยระบายสี ขอบคุณมากๆ เลยนะคะ สีที่พี่ FC ส่งมาให้น้องอนาก็ถูกใจ แล้วก็ระบายสีทั้งวันทั้งคืนเลยทุกคนค่ะ เล่นไปด้วยระบายสีไปด้วยเนาะ เขาก็ระบายเก่ง ระบายเสร็จแล้วก็เอามาให้เบลดูเนาะ โอ้ย ลูกสาวหล่าแม่ว่ามันจะเฮ็ดบ่เป็นนำเขา <laughs> ไม่คิดว่าตัวเองจะเลี้ยงลูกแบบว่าโตมาขนาดนี้ทุกคน แต่เลี้ยงยังไงก็โตอะเนาะ เด็กๆ เขาก็โตขึ้นในทุกๆ วันนั่นแหละ แต่ว่าเราเป็นคนเลี้ยงเราก็ยังมองอยู่ว่า เออ ลูกก็ยังเล็กอยู่ดีนะ จะเฮ็ดเป็นไหมเนาะ จะทำเป็นไหมเนาะ ในความคิดเบลก็คิดแบบนี้ตลอดนะทุกคน แต่ว่าลูกก็คงจะโตไปทุกวัน แล้วเขาก็ฝึกสอนเขา เดี๋ยวเขาก็ทำเองอะไรเองได้นะคะทุกคนค่ะ วันนี้ก็จะจัดร้านไว้ก่อนนะคะ เบลปิดร้านเนี่ยลูกค้ามาในช่วงเย็นนะ บ้านเบลอะ ตอนกลางวันไม่ค่อยมีคนเลย แต่ว่าตอนช่วงประมาณ 5 โมงเย็น 6 โมงเย็นเนี่ย เด็กๆ มากินพวกของทอดแล้วก็ลูกชิ้นอ่ะ ขายดีอยู่นะทุกคน เบลก็ได้ค่าแรงขั้นต่ำอยู่ที่ว่าเบลทำงานนี่แหละวันนี้ ก็ถือว่าโอเคนะ ถึงไม่ได้มากก็ได้น้อยแหละ ดีกว่าไม่ได้อะไรเลยเนาะทุกคน เบลก็จะปรับแต่งร้านแล้วก็จัดร้านเอาไว้ก่อน เพราะพรุ่งนี้เบลก็มีภารกิจที่จะไปส่งของส่งอาหารให้เด็กๆ ที่โรงเรียนของพี่อดินนะคะ ที่พี่ FC อุดหนุนเบลไว้ บอกว่าให้เบลเอาพวกชีสบอล พวกเฟรนช์ฟรายเนี่ย ไปส่งให้เด็กๆ ที่โรงเรียนของพี่ ในห้องเรียนของพี่อดินด้วยนะคะ ก็อุดหนุนเบลมา เบลก็จะไปแจกให้เขาพรุ่งนี้ เบลก็เลยจะจัดร้านไว้ก่อน พรุ่งนี้มาก็จะได้เปิดร้านเลยทุกคน อากาศฮ้อนฮ้อน ออกจากพัดลมไม่ได้เลยทุกคน <laughs> แต่ว่าเบลก็ต้องจัดให้มันเรียบร้อยเนาะ เบลก็จะจัดมุมให้มันถนัดมือที่สุดว่าเราจับตรงไหนได้บ้าง เราทำอะไรได้บ้างนะคะ ชั้นตรงนี้ก็สวยงามนะ เบลก็กะมาเป๊ะเหมือนกันนะ เราก็จะมีขนมมาเพิ่มนะทุกคน เพราะว่ามันมีชั้นให้วางเนาะ มีเคาน์เตอร์ให้เด็กๆ นั่งข้างหน้า โอ้ เลิศอยู่นะ พรุ่งนี้เบลว่าจะไปซื้อพริก ซื้อกระเทียม แล้วก็อุปกรณ์ที่ว่าเราจะมาทำน้ำยำด้วยนะคะทุกคนค่ะ ก็ต้องมีน้ำตาล น้ำปลาเนาะ แล้วก็มะนาวอะไรอย่างงี้ มะนาวก็คงจะต้องซื้อแหละ เพราะว่าของเราก็มันไม่ค่อยโตสักเท่าไหร่ มันไม่ค่อยมีน้ำ มันต้องใช้มะนาวสดนะ มันถึงจะอร่อยนะ เบลว่าน้ำยำนะ มันก็สิแซ่บสิหยังเนาะ เบลเฮ็ดน้ำยำแบบพอได้นะทุกคน มันก็แบบว่าแซ่บๆ จี๊ดๆ เนี่ย เบลรู้สึกว่าตัวเองอะทำได้ดีอยู่ เบลจะเอามาม่าอย่างที่เบลว่ามาม่า แล้วก็จะมีวุ้นเส้นนะคะ เอามายำใส่กันกับลูกชิ้นเนาะ อันนี้ไม่ได้แถมไม่ได้อะไรนะทุกคน แต่ว่าซื้อเพิ่มได้อะไรอย่างเงี้ย อาจจะมีแบบว่าชาบูหม่าล่าเป็นแบบว่าลวกแล้วก็ใส่ถ้วยอะไรแบบเนี้ยให้เลย ทุกคนว่าดีไหม เบลว่ามันก็เลิศอยู่นะ มีพี่ FC ส่งข้อความมาหาเบลนี่แหละว่า ชาบงชาบูก็ดีนะ เพราะว่าเราก็มีลูกชิ้น หรือในคอมเมนต์อ่ะพี่ๆ ก็พูดไว้อยู่เนาะ เบลก็ไปอ่านนะคะ เบลอ่านทุกอันนั่นแหละทุกคน แล้วก็เอามาปรับเปลี่ยน ในร้านของเราว่าเราสามารถทำได้ไหม มัน balance กับเบลหรือเปล่านะคะ ทุกคนเบลก็จะพยายามที่จะให้มีสินค้าในร้านเยอะขึ้น พอถ้ามันมีสินค้าเยอะขึ้นอ่ะ มันก็มีรายได้เพิ่มมากขึ้น แต่ก่อนน่ะ มันจะเป็นเฉพาะลูกชิ้นกับขนมแล้วก็ไข่ม้วนเนาะบางวันมันก็ไม่ได้ถึงค่าแรงขั้นต่ำแต่ว่าก็ได้อยู่นะทุกคน แล้วว่ามีของทอดเข้ามาด้วยนะแต่บางครั้งของทอดเด็กๆเขาก็ไม่ได้กินตลอดนะคะ แต่ว่าลูกชิ้นเนี่ยคนกินดี กินดีมาก แต่ของทอดเนี่ยก็มีบ้างมีแบบว่าชีสบอลอะไรอย่างนี้ก็ขายได้ วันขายได้นี่ก็ขายจนหมดเลยนะ ของทอดนะลูกชิ้นก็เหมือนกันทุกคน แต่ว่าถ้าวันไหนแบบว่าเราขายไม่ค่อยดีมันก็จะได้อยู่ที่แบบค่าแรงขั้นต่ำหรือ100 200อย่างนี้แหละ แต่ถ้าขายดีๆน่ะมันอุ้ยมันได้แบงค์ม่วง มันได้แบงค์เทานะทุกคน เพราะว่าเราก็มีสินค้าอาหารเพิ่มมากขึ้น มันก็จะปรับยอดขายเราเพิ่มขึ้น แล้วก็เราก็ไปซื้อของเพิ่มขึ้นกำไรเราก็จะเพิ่มขึ้นนะทีเนี้ย ถ้าเรามีหลาย ๆ อย่างในร้านเนาะ เราจะทำทันไหมนั่นแหละลูกค้าจะรอนานก็ไม่ได้นะเพราะเราทำคนเดียวอย่างเงี้ยเออแต่ว่าเด็ก ๆ ก็ไปโรงเรียนไปเรียนซัมเมอร์ แล้วก็อยู่กับเบลเฉพาะเสาร์อาทิตย์แหละ มันก็คงจะเลิศอยู่นะทุกคนเดี๋ยวเขาก็โตเป็นทุกวันเดี๋ยวพี่ไอดินก็จะได้มาช่วยเบลนาก็จะได้มาช่วยเบลเนาะก็ฝึกฝึกลูกไปในตัวนะคะ มันก็จะดีไปอีกแบบเนาะโต๊ะที่พี่ FC สั่งมาให้ก็มีหลายอันนะคะ ทุกคนค่ะมีประมาณ 3 อันเลย ชั้นนะชั้น 3 ชั้นนี่ประมาณ2 อัน แล้วก็มีชั้น 4 ชั้นนะอันหนึ่งนะคะเบลก็จะเอาเท่าที่วางได้นะคะ ถ้ายังไม่ได้แกะอะไรเลยเบลก็จะเอาไปไว้ตรงที่เบลแพ็คของหรืออาจจะยังไม่ใช้เดี๋ยวเก็บไว้ก็ได้นะคะ ทุกคนเบลก็จะเอาชั้นมาวางต่อกันแบบนี้ อันนี้ก็จะตั้งพวกแบบว่าถ้าเบลทำป้ายเสร็จเบลก็จะมีหม้ออบที่ว่าอบขนมปังหน้าพิซซ่าข้าวโพดชีสผักโขมชีสอะไรเงี้ยก็อร่อยเหมือนกันนะ ทุกคนเบลเห็นเขาทำเบลคิดว่าอันเนี้ยมันง่ายแล้วเพราะว่ามันมีชีสแล้วก็มีข้าวโพดมีแฮมปูอัดอะไรเงี้ยเราก็เตรียมของไว้ แล้วก็ใส่ให้ลูกค้าอย่างเงี้ย ก็เอาวางไว้ด้านบนก็อบก็อะไรก็ให้ลูกค้ามันก็ถือว่าดีนะคะ แล้วก็มีแบบว่ามามงมาม่าแล้วก็มีน้ำร้อนให้ด้วยเนาะเผื่ออนาคตอาจจะมีข้าวยำไก่แซ่บเนาะอันนี้ที่เบลคิดไว้ในหัวนะ แต่ยังไม่ได้แบบว่าลงมือทำอันนี้เบลทำได้ข้าวยำไก่แซ่บข้าวที่แบบว่าเป็นแบบว่าไก่ทอดอย่างเงี้ยเพราะว่าไก่ทอดอ่ะมันมีสำเร็จรูปทุกคนทุกวันเนี้ยเบลเห็นอยู่ในเฟซมาร์ทเยอะมาก พวกไก่ทอดเนี่ยเราก็คำนวณดูว่าชิ้นหนึ่งมันตกเท่าไหร่ เราจะขายราคาประมาณไหนเบลว่ามันก็ดีเหมือนกันนะ เราก็เอามาทอดแล้วก็ยำยำให้ลูกค้าเนี่ยโอ้ยมันก็ perfect อยู่เด้เบลว่าเนาะโอ้ยบอกเลยน้ำลายออกค่ะ ขนาดเบลยังอยากกินเลย ชอบมากเลยไป KFC ทีไรข้าวยำไก่แซ่บเนาะเลิศเด้แกงเขียวหวานไก่ทอดอย่างเงี้ยเขาเอาน้ำเขียวหวานราดป้า ดแซ่บคือหยังนี่เด้ทุกคนเนาะ มินิมาร์ทบ้านนา โอ้ ไม่ใช่ มินิมาร์ทเกาหลีบ้านนาของเบลเนี่ย โอ้ย เลิศอยู่นะ เราจะตั้งชื่อแบบนี้ดีไหม มินิมาร์ทบ้านนอก ไม่ใช่ ตั้งยังไงดีวะ มินิมาร์ทบ้านนา มินิมาร์ทบ้านสวน มินิมาร์ทบ้านสวน ฟาสต์ฟู้ดตามใจแม่ค้า เท่าที่มี เท่าที่ทำได้ <laughs> แบบนี้ดีไหม <laughs> นะ เขียนสโลแกนไว้ติดไว้แบบนี้มันก็น่าชวนเหมือนกันนะ ติดไว้ตรงกำแพงบ้านเรานะ โอ้ เลิศอยู่เด้เบลว่า คนอ่านก็จะแบบว่า อู้ มีความคิดดีนะ <laughs> อันนี้ยอตัวเองแล้วนี่ <laughs> ขนมที่เบลทำไว้ก็เริ่มหมดไปแล้วนะคะ ก็จะได้ซื้อขนมมาเพิ่ม แล้วก็จะนั่งแพ็คใหม่ แล้วก็เอาขนมมาวางเยอะๆ มันก็จะดูแบบว่าดูน่าสนใจ ดูน่าซื้ออะไรอย่างเงี้ยนะคะ ทุกคน เบลก็จะเอาน้ำอัดลมมาไว้สูงๆแบบนี้ ลองดู เดี๋ยวเบลเปิดร้านพรุ่งนี้ เรามาดูกันว่าถ้าวางไว้สูงๆอย่างเงี้ย มันจะดูเด่นไหม หรือว่ามันจะสูงเกินไป อันนี้จัดดูก่อนนะ เบลอยากทำแบบเนี้ย เพราะว่าถ้าเบลปิดร้านก็คือปิดลงเลย ไม่ต้องมาเก็บมาอะไรเพิ่มนะคะ แค่เก็บกวาดทำความสะอาดให้มันเรียบร้อย แล้วก็เปิดร้านก็เปิดขึ้นเลย ไม่ต้องยกเข้ายกออกนะคะ เนี่ยแบบนี้ก็สิดีคือกันเนาะ แล้วเบลก็เอากันสาดมาใส่ข้างบนน่ะ มันจะได้ไม่แบบว่าฝนลมพัด แต่ถ้าลมพัดมาเนี่ยเอาไม่อยู่จริงๆนะทุกคน มันยังไงมันก็ลมมันก็เข้ามาเนาะ ก็ต้องหาวิธีแก้กันไปนะ ขนาดบ้านที่ว่าตรงเนี้ย ตรงห้องนอนเบลอะ เบลก็แก้แบบ 3-4 รอบนะ กว่าน้ำจะไม่เข้านะ ทำอันนู้นอันนี้ เอาดินออก เอาโอ่งออกนะ อันนี้น้ำไม่เข้า พอน้ำไม่เข้าด้านล่าง ด้านบนทีนี้ ด้านบนน้ำก็ย้อยลงมา เอาแผ่นสติกเกอร์ไปติดก็ไม่อยู่ทุกคน พอเวลาที่มันตกมาเบาๆอ่ะ มันอยู่ แต่วันนั้นอ่ะตกมาแรงมาก เบลกลับมาถึงบ้านยิ่งกว่าทะเลสาบ ทีเนี้ยเบลก็เลยเอาสังกะสีน่ะ ไปรองไว้ตรงใต้ขื่อไม้นั่นเลย ตรงไม้นั่นแหละ เพราะว่าเบลถามพี่เตยแล้วทำไมมันถึงเป็นอย่างนี้ พี่เตยบอกว่าไม้มันโดนปลวกกิน แล้วเวลาที่เราตีตะปูเข้าไปอ่ะ มันจะไม่อยู่ ยังไงมันก็ไม่อยู่ เพราะมันเป็นรอยต่อ เอาอะไรมาใส่มันก็ไม่อยู่ เพราะว่าตะปูมันก็ไม่อยู่ ไม้มันก็ผุไปแล้ว ทีเนี้ยเบลก็เลยคิดไปคิดมามองดูข้างบนมอง เลยทีนี้ก็เลยแบบว่าทำเป็นแบบว่ารางน้ำฝนดีไหม เอาแบบว่าสังกะสีมามัด เอาเหล็กมามัดใส่เนาะ เบลก็ทำให้น้ำมันไหลออกไปข้างนอก เออ สุดยอดเลย พอทีเนี้ยน้ำมันก็ไม่รั่วลงมาแล้วนะคะ ก็ดีไปอีกแบบ แก้ไขสถานการณ์ไปเนาะ เพราะว่าอย่างที่บอกเนี่ย เปลี่ยนหลังคาใหม่ บ่ได้ใช้เงินหน่อย เบลก็เลยแก้ไขไปตามสถานการณ์ก่อนนะคะ จัดออกมาแล้วก็ประมาณนี้ทุกคนว่าไง มันก็ดูกว้างขึ้น แล้วก็สะดวกสบายในการหยิบจับด้วยเนาะ ทุกคนมีของมีวางมีชั้นอะไรเก็บด้วยนะคะ แล้วก็จะมีที่วาง แซนด์วิชเบลด้วย แล้วก็ไข่ม้วนด้วยนะคะ จัดของจัดร้านอะไรเรียบร้อย แล้วก็เก็บของปิดฟงปิดไฟล็อกร้านอย่างดีนะคะ แล้วก็จะไปล้างจานเนาะ ก่อนที่จะไปก็มาดูน้องอนาระบายสี ทุกคนดู เขาเอาสีสันเนี่ย แต่ว่าเขาจะชอบเป็นสีชมพู สีแดง สีส้มอย่างเงี้ยจะมากกว่านะคะ สีแบบว่าโทนทึบๆ ไม่ค่อยชอบสักเท่าไหร่ แต่ถ้าเป็นโซนเนี้ย เขาจะจินตนาการแล้วก็ระบายออกมาแบบนี้เลย ดูมือสิ ทุกคนดู เบลเลี้ยงลูกมา เบลไม่คิดว่าลูกจะทำได้ขนาดนี้อะ แต่ว่ามันก็ต้องทำได้ เด็กคนอื่นเขาก็ทำได้เหมือนกันแหละ แต่เราลูกเนาะ ตัวเล็กๆ ตอนนั้นน่ะ ตัวเล็กๆ ยังเดินตุ๊ตะตุ๊ตะอยู่เลย พอตอนนี้ระบายสีไปแล้วทุกคนเอ้ย สำหรับวันนี้เบลก็ขอลาทุกคนเพียงเท่านี้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้เบลด้วยนะคะ เจอกันใหม่ สวัสดีค่ะ
คือมันเป็นอย่างนี้วะ